เรื่องราวในคลิปนี้เป็นการเล่าในเชิงประวัติศาสตร์ ตำนาน และความเชื่อ บางส่วนอ้างอิงหลักฐาน บางส่วนเป็นการเรียบเรียงเชิงสร้างสรรค์ โปรดรับชมเพื่อความรู้และความเพลิดเพลิน ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางวิชาการโดยสมบูรณ์
คุณเคยได้ยินไหม ว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของอุษาคเนย์ดินแดนแห่ง4,000 เจดีย์อย่างพุกาม ถูกสร้างขึ้นบนคำสาปแช่ง คลิปนี้จะพาไปหาคำตอบว่าคำสาปนั้นมีจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ปกปิดความจริงอันโหดร้ายบางอย่างไว้
เสียงลมพัดแผ่วเบา ก่อนจะกลายเป็นสายลมแรงที่พัดผ่านทุ่งทรายสีทองของพุกาม เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ราวกับสวงสวรรค์บนผืนดิน พุกาม เมืองแห่งพันเจดีย์ที่ผู้คนในอดีตเชื่อว่า เป็นนครที่เทพสร้าง แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันคือเมืองที่ถูกสาปให้จมอยู่ในกาลเวลา ว่ากันว่าพุกามถือกำเนิดขึ้นจาก กรรมของกษัตริย์ ผู้ไม่เชื่อในคำเตือนของพระอรหันต์ เสียงระฆังวัดดังสะท้อนผ่านหุบเขา เมฆเคลื่อนคล้อยเหนือแม่น้ำอิรวดี แต่ในค่ำคืนนั้นเอง เสียงกรองศึกดังขึ้นจากเบื้องล่างของเมือง เสียงม้าศึก เสียงดาบกระทบกัน เสียงร้องของผู้คน ทั้งหมดเริ่มต้นจากคำสาปที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงจนวันนี้ ย้อนกลับไปกว่าพันปี ก่อนคริสตศตวรรษที่ 11 แผ่นดินแห่งนี้เป็นเพียงดินแดนเล็กๆ ของชนชาติพยูและหมอน พวกเขาเชื่อในอำนาจแห่งธรรมะและเวทมนต์จากโลกเก่า จนเมื่ออนูธารามองชอ หรือพระเจ้าอโนธาแห่งเผ่าพุกาม ได้รวบรวมผู้คนจากทุกทิศทางขึ้นเป็นหนึ่งเดียว ใต้คำประกาศว่า อาณาจักรพุกามจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาและอำนาจของแผ่นดิน แต่การสร้างศรัทธากลับต้องแลกด้วยเลือด พระเจ้าอโนธาไม่ได้สร้างพุกามด้วยหินหรือทอง เขาสร้างมันด้วยศรัทธาและความกลัว ตำนานว่าไว้ว่าในคืนก่อนเริ่มสร้างมหาเจดีย์แห่งแรก พระองค์ฝันเห็นหญิงชราผมขาว เธอกล่าวว่า แผ่นดินนี้เคยเป็นของเรา อย่าปลุกมันขึ้นมา พระองค์ตื่นขึ้นด้วยเหงื่อเย็น แต่กลับหัวเราะ เราจะสร้างเมืองของเทพ แม้ต้องใช้เลือดของคน และนั่นคือคืนที่คำสาปเริ่มถูกสานขึ้นทีละเส้น รุ่งเช้า แสงทองของอิรวดีสะท้อนเจดีย์ต้นแรก เจดีย์ชเวซีโกน เจดีย์ที่รวมศรัทธาทั้งพุทธและเวทมนต์ของคนพุกาม แต่เบื้องหลังความศักดิ์สิทธิ์นั้น คือเสียงร่ำไห้ของแรงงานหลายพันชีวิตที่ถูกเกณฑ์ บางตายอยู่ใต้รากเจดีย์เพราะเชื่อว่าหากมีชีวิตฝังอยู่ในดินศิลาจะไม่ทรุดทรุด และเพื่อไม่ให้คำสาปของดินกลืนกินอิฐหิน เจ้านายบางองค์จึงฝังมนต์ดำไว้ในฐานเจดีย์คำสาปแห่งการปกป้อง ที่กลายเป็นพันธนาการ หลายร้อยปีต่อมา ชาวบ้านยังเล่าขานกันว่าใต้พื้นพุกามมีเสียงระฆังดังในยามค่ำมีเงาของหญิงชราเดินรอบเจดีย์และทุกครั้งที่ใครกล้าขุดแตะดินนั้น ดินจะสั่น นักโบราณคดีบางคนเรียกมันว่า ผลจากแผ่นดินทรุด แต่คนพุกามเรียกมันว่า เสียงของคำสาป พุกามจึงไม่ใช่แค่เมืองแห่งเจดีย์แต่มันคือพิพิธภัณฑ์ของบาปบุญ ความศรัทธาและความกลัว ทุกอิฐที่ซ้อนอยู่ในเจดีย์เก่าแก่ คือคำสาบานของคนที่เชื่อว่า ตายไปจะได้อยู่เคียงข้างเทพ แต่ในความเชื่อนั้นเอง ได้สร้างพันธนาการของวิญญาณที่ยังไม่ยอมหลุดพ้น เวลาผ่านไป อาณาจักรพุกามรุ่งเรืองจนทั่วดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เจดีย์กว่าหมื่นองค์ผุดขึ้นราวเห็ดหลังฝน เสียงสวดมนต์ดังจากทุกมุมเมือง กลิ่นธูปลอยคลุ้งเหนืออิรวดี แสงตะเกียงส่องให้เห็นพระพักตร์ของพระเจ้าอโนธาในจิตรกรรมเก่า แต่ยิ่งสูงก็ยิ่งเปราะ ในเงามืดของความรุ่งเรือง มีคำสาปอีกประโยคหนึ่งถูกเขียนไว้ใต้ฐานเจดีย์ชเวซีโกนว่า เมื่อศรัทธาถูกสร้างจากบาป เมืองนี้จะหายไปในฝุ่นทราย บางนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าคำจารึกนั้นเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความไม่เที่ยง แต่เมื่อพุกามล่มในปีคริสตศักราช 1287 จากการรุกรานของกองทัพมองโกล เมืองทั้งเมืองถูกเผา ทองคำละลาย เจดีย์ถล่มลงพร้อมเสียงระฆังแตก ผู้คนกล่าวว่าคำสาปของหญิงชราผมขาวกลับมาอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่มีใครรอด แม่น้ำอิรวดีไหลเงียบ แต่บางคืนยังมีคนบอกว่าเห็นเงาของพระเจ้าอโนธา ยืนอยู่บนยอดเจดีย์มองลงมาที่ดินแดนของตนด้วยสายตาเศร้า เพราะพระองค์อาจตระหนักแล้วว่าศรัทธาที่สร้างด้วยความกลัวไม่อาจอยู่ได้ด้วยความรัก ทว่าคำถามก็ยังอยู่ เมืองพุกามที่เหลือแต่ซากเจดีย์และฝุ่นทรายนี้ มันถูกสาปหรือจริง หรือทั้งหมดคือผลลัพธ์ของกรรมที่คนทั้งเมืองร่วมกันสร้างไว้ เสียงลมพัดอีกครั้ง คล้ายเสียงกระซิบจากอดีต อย่าปลุกสิ่งที่นอนอยู่ใต้ดิน เพราะแม้เจดีย์จะนิ่ง แต่เงาแห่งคำสาปยังเคลื่อนไหวไม่เคยหยุด
เสียงลมยังคงพัดผ่านทุ่งเจดีย์แห่งพุกาม แต่คราวนี้เสียงนั้นไม่ใช่เพียงลม หากคือเสียงเรียกจากอดีตที่ค่อยๆ แทรกผ่านชั้นดินขึ้นมาอีกครั้ง หลายร้อยปีหลังอาณาจักรพุกามล่มลง ภายใต้เงาของดวงอาทิตย์ที่เผาแผ่นดินจนแห้งผาก เมืองนี้เงียบหนันเหมือนหลับไหล ผู้คนเชื่อว่าดวงวิญญาณของกษัตริย์และแรงงานที่ตายใต้เจดีย์ยังคงวนเวียนไม่ไปไหน เพราะพวกเขาไม่ได้สร้างเมืองนี้ด้วยมือเปล่า แต่ด้วยคำสาบาน และคำสาบานนั้นยังไม่สิ้นสุด
เมื่อกาลเวลาผ่านเข้าสู่ศตวรรษที่ 19 ยุคที่นักสำรวจจากตะวันตกเริ่มเดินทางเข้าสู่เอเชีย พุกามกลับกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามในสายตาชาวบ้าน คนแก่เล่าว่า ใครขุดใกล้เจดีย์จะเจอเงาของคนตาย แต่กับชาวอังกฤษผู้หลงใหลในโบราณสถาน นั่นกลับเป็นคำเชิญชวน ปีคศ 1895 นักสำรวจชื่อว่าเซอร์จอห์นมาเทน เดินทางเข้าพุกามพร้อมกล้องถ่ายรูปเก่ากับสมุดบันทึก เขาเชื่อว่าใต้เจดีย์ชเวสิกร มีห้องลับที่ซ่อนพระบรมสารีริกธาตุหรืออาจเป็นขุมทรัพย์ทองคำของพระเจ้าอโนรธา เขาได้รับคำเตือนจากพระภิกษุชราว่า อย่าเปิดสิ่งที่ถูกปิดไว้ด้วยคำอธิษฐาน แต่มาเทนกลับหัวเราะเบาๆก่อนตอบว่าคำอธิษฐานไม่อาจขวางมือของนักวิทยาศาสตร์ได้ ในคืนที่เขาสั่งให้คนงานขุดลงใต้ฐานเจดีย์แสงคบเพลิงส่องสะท้อนกำแพงอิฐสีแดง เสียงเสียมกระทบหินดังขึ้นตามจังหวะกลองที่ดังมาจากหมู่บ้านใกล้เคียง เหมือนจังหวะหัวใจของแผ่นดินกำลังเต้นแรงขึ้นทุกขณะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน เสียงระฆังวัดที่ไม่มีใครตีดังขึ้นเอง คบเพลิงดับพร้อมกันทั้งหลุม คนงานกรีดร้อง บางคนวิ่งหนีไปโดยไม่หันกลับมาอีกเลย ในบันทึกของเซอร์จอห์นมีเพียงประโยคเดียวที่จารึกไว้ด้วยลายมือสั่นๆว่า เสียงผู้หญิงอยู่ใต้ดิน ร้องให้หยุด แต่เราหยุดไม่ทัน รุ่งเช้าเขาถูกพบหมดสติในเต็นท์และเมื่อฟื้นขึ้นมากลับพูดเพียงคำเดียวซ้ำๆว่า Her eyes were open หลังจากนั้นเขาเดินทางกลับอังกฤษและไม่เคยเอ่ยถึงพุกามอีกเลย เรื่องนี้กลายเป็นตำนานเล่าต่อกันในหมู่ชาวบ้านว่าคำสาปพุกามตื่นขึ้นอีกครั้งในคืนนั้น และนับแต่นั้น พื้นดินรอบเจดีย์ชเวสิกรเริ่มทรุดลงอย่างช้าๆ โดยไร้คำอธิบาย นักธรณีวิทยาในศตวรรษต่อมาอธิบายว่า เกิดจากโครงสร้างใต้ดินที่เป็นโพรง แต่คนพุกามกลับพูดเบาๆว่า เพราะเจ้าแห่งคำสาปเริ่มขยับตัว พุกามถูกทิ้งไว้ให้รกร้างอีกครั้ง จนกระทั่งโลกสมัยใหม่ เริ่มหมุนกลับมามองมันด้วยสายตาของนักอนุรักษ์ ในปีพศ 1975 แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ถล่มเมืองเก่าพุกาม เจดีย์นับร้อยองค์พังทลาย และในช่วงเวลานั้นเอง มีรายงานจากเจ้าหน้าที่ฟื้นฟูว่า เราได้กลิ่นธูปทั้งที่ไม่มีใครจุด มีเสียงสวดมนต์ในตอนกลางคืนทั้งที่วัดนั้นร้างมานานแล้ว นักโบราณคดีบางคนไม่กล้าเข้าพื้นที่อีกเลย หลังเจอเหตุการณ์ประหลาด คนพม่าจึงเริ่มเรียกเจดีย์บางแห่งว่า เจดีย์มีชีวิต เจดีย์ที่หายใจและตอบสนองต่อผู้บุกรุก ต่อมาในปีคศ 2090 รัฐบาลเมียนมาเริ่มโครงการบูรณะครั้งใหญ่เพื่อขึ้นทะเบียนพุกามเป็นมรดกโลก
ทีมสำรวจหนึ่งพบห้องลับจริงๆใต้ฐานเจดีย์อนันดา ภายในมีโลงหินเล็กบรรจุกระดูกไม่ทราบที่มา และจารึกภาษามอญโบราณที่แปลได้ว่า อย่าปลุกเราอีก ไม่มีใครกล้าเปิดโลงต่อ และเอกสารรายงานฉบับนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนเชื่อว่าถูกรัฐบาลเก็บไว้ไม่ให้ข่าวรั่ว เพราะกลัวกระทบต่อโครงการมรดกโลก แต่บางคนกลับเชื่อว่า คนที่เปิดมันไปแล้วไม่ได้กลับออกมา เมื่อพุกามถูกฟื้นขึ้นอีกครั้งในศตวรรษที่ 21 เจดีย์หลายแห่งได้รับการซ่อมใหม่ สีทองระยิบระยับใต้แสงแดด แต่นักบวชในท้องถิ่นกลับพูดกับนักท่องเที่ยวว่า อย่ายืนหันหลังให้เจดีย์เวลาพูดล้อเล่น เพราะพวกเขาเชื่อว่าทุกเจดีย์มีดวงตา และเจดีย์เก่ามองเห็นทุกสิ่ง ในปี 2016 หลังจากพุกามได้รับเสนอชื่อเป็นมรดกโลกอีกครั้ง นักวิทยาศาสตร์พม่าคนหนึ่งชื่อว่าดรเมียดตู ได้ทดลองใช้เครื่องสแกนคลื่นใต้พื้นเจดีย์เขาค้นพบโครงสร้างเลขาคณิตประหลาด เป็นเหมือนวงแหวนพลังงานที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่เจดีย์ชเวสิกร คล้ายกับรูปแบบยันของอินเดียโบราณที่ใช้ปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งที่น่าประหลาดกว่านั้นคือ เครื่องมือวัดคลื่นแม่เหล็กทุกเครื่องดับพร้อมกันเมื่อเขาเริ่มสแกน และเสียงหนึ่งดังขึ้นในไมโครโฟนที่ยังเปิดอยู่ เป็นเสียงผู้หญิงพูดภาษาพียู ไม่มีใครแปลได้ทั้งหมด แต่คำหนึ่งที่ฟังชัดคือ พวกเขากำลังกลับมา จากวันนั้น ดรเมียดตูลาออกจากตำแหน่ง เขาไม่ให้สัมภาษณ์อีกเลย แต่เขาทิ้งโน้ตไว้ในสมุดบันทึกว่าคำสาปไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติ มันคือร่องรอยของมนุษย์ที่ไม่ยอมให้ความจริงถูกลืม เสียงระฆังวัดดังคืออีกครั้งในยามพลบค่ำ เมืองทั้งเมืองถูกอาบด้วยแสงสีทองของอาทิตย์ตก เจดีย์เก่าแก่ส่องประกายเหมือนเปลวไฟกลางทะเลทราย ผู้คนเริ่มกลับมาสวดมนต์อีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเขาสวดด้วยความระวัง ไม่ใช่เพื่อขอพร หากแต่เพื่อขอขมา คำสาปของพุกามอาจไม่ใช่การลงโทษจากเทพเจ้า แต่มันคือเสียงสะท้อนของอดีตที่ไม่ยอมให้มนุษย์หลงลืมว่าศรัทธาที่แท้จริง ต้องเกิดจากเมตตาไม่ใช่ความกลัว และในคืนนั้นเอง เมื่อสายหมอกลอยคลุมเจดีย์จนดูเหมือนมันลอยอยู่เหนือผืนดิน บางคนเห็นเงาของหญิงชราผมขาวยืนอยู่ตรงยอดเจดีย์มองไปยังแม่น้ำอิระวดีที่ไหลไม่เคยหยุด เธอไม่พูดอะไร เพียงยิ้มบางก่อนจางหายไปกับสายลม ราวกับจะบอกว่าคำสาปยังไม่จบ มันเพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสม
หมอกยามรุ่งคลุมพุกามไว้ด้วยม่านบางๆ แสงแรกของวันส่องผ่านยอดเจดีย์กว่าพันองค์ เงาทองสั่นไหวบนพื้นดิน ราวกับคลื่นทะเลแห่งอดีตยังคงเคลื่อนไหวไม่หยุด ผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมาที่นี่ บางคนเพื่อสวดมนต์ บางคนเพื่อศึกษาโบราณคดี แต่สำหรับบางคน พวกเขามาเพื่อฟังเสียงของคำสาปที่ยังไม่ดับไป นักบวชชราที่วัดอนันตาเคยกล่าวว่า พุกามไม่ใช่เมืองที่ถูกสาป แต่คือเมืองที่จำได้ทุกบาปของมนุษย์ คำพูดนั้นสะท้อนอยู่ในใจของผู้คนรุ่นใหม่ เพราะทุกครั้งที่มีคนพยายามจะเปลี่ยนแปลงเมืองนี้ สิ่งที่ไม่อาจมองเห็นก็มักจะเกิดขึ้น พายุทรายกระทันหัน เสียงระฆังที่ดังขึ้นเองกลางดึก หรือเงาของคนที่เดินสวนกลับในทางที่ไม่มีใครอยู่ ปี 2019 หลังจากยูเนสโกประกาศให้พุกามเป็นมรดกโลก ทีมนักอนุรักษ์จากหลายประเทศเริ่มเข้ามาทำงาน หนึ่งในนั้นคือหญิงสาวชาวไทยชื่อศศินา นักโบราณคดีผู้หลงใหลในสถาปัตยกรรมของพุกาม เธอเล่าว่า คืนหนึ่งขณะตรวจสอบภาพจิตรกรรมในเจดีย์เก่า เธอเห็นรูปพระเจ้าอโนธารามีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นจากภาพที่เธอถ่ายไว้วันก่อน เมื่อถามพระภิกษุในวัด ท่านเพียงตอบว่า ภาพของพระกษัตริย์จะเปลี่ยนไปตามจิตของคนมอง คืนนั้นศศินานั่งอยู่เงียบๆหน้าเจดีย์ เสียงลมพัดแรงจนธูปดับ แต่เธอกลับได้ยินเสียงเหมือนคนพูดอยู่ข้างหู เสียงนั้นเอ่ยว่า บาปและบุญอยู่ในอิฐก้อนเดียวกัน เธอสะดุ้งมองรอบตัวแต่ไม่พบใคร ตั้งแต่นั้นมาเธอเริ่มเชื่อว่าคำสาปของพุกามอาจไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือความทรงจำของแผ่นดินที่ยังไม่ลืมมนุษย์ผู้สร้างมันขึ้นมา นักวิชาการชาวพม่าหลายคนเริ่มตีความใหม่ว่าคำสาปแห่งพุกามอาจเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความไม่เที่ยง เพราะทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความหลง ย่อมถูกทำลายด้วยความจริง พระเจ้าอโนธราอาจไม่ได้ถูกสาปจากหญิงชรา แต่อาจถูกสาปจากความทะเยอทะยานของตัวเอง เพราะเขาอยากสร้างศรัทธาที่ไม่มีที่สิ้นสุด จนลืมว่าศรัทธาแท้จริงไม่ต้องสร้าง เมื่อมีการบูรณะเจดีย์ในยุคปัจจุบัน หลายคนเสนอให้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่แทนฝีมือช่างพื้นบ้าน แต่พระภิกษุผู้ดูแลเจดีย์องค์ใหญ่กลับปฏิเสธ ท่านบอกว่า อย่าทำให้เจดีย์ไร้จิตวิญญาณ เพราะถ้าเจดีย์สร้างจากมือของเครื่องจักร วิญญาณของคนพุกามจะหายไป และนั่นต่างหากคือคำสาปที่แท้จริงของยุคใหม่ ทุกค่ำคืน ยอดเจดีย์ยังคงสะท้อนแสงไฟจากตะเกียงของผู้แสวงบุญ พวกเขาเดินเท้าเปล่าบนทรายร้อนๆ เพื่อจุดเทียน เสียงสวดเบาๆลอยผ่านอากาศปนกลิ่นดินและธูป เสียงหัวเราะของเด็กๆ ผสมกับเสียงกลองไม้จากวัดไกลๆ บรรยากาศนั้นชวนให้รู้สึกว่าคำสาปได้กลายเป็นศรัทธาแล้วจริงๆ นักจิตวิทยาชาวอังกฤษที่มาศึกษาความเชื่อของพุกามเคยบันทึกว่าคำสาปทำให้คนกลัว แต่ศรัทธาทำให้คนจำ และในพุกาม ความกลัวกับความศรัทธาไม่เคยแยกจากกัน พวกมันเดินเคียงข้างกันเหมือนเงาในแสงของเจดีย์ ปี 2022 มีการขุดค้นเล็กๆ บริเวณรอบเจดีย์ที่เพิ่งฟื้นฟู นักขุดเจอแผ่นหินสลักเล็กๆ จารึกเป็นภาษาพิยุว่า เมื่อผู้คนเรียนรู้ที่จะให้อภัย แผ่นดินนี้จะหายใจได้อีกครั้ง คำจารึกนั้นไม่อยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์ใด แต่กลับถูกชาวบ้านนำไปสวดในพิธีตอนเช้า และเรียกมันว่า มนต์ปลดคำสาป เมื่อถึงยามค่ำผู้เฒ่าผู้แก่ในพุกามจะเล่านิทานให้หลานฟัง ไม่ใช่เรื่องของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ หรือคำสาปของหญิงชรา แต่คือเรื่องของแรงงานนับพันที่สละชีวิตเพื่อสร้างเจดีย์ พวกเขาไม่ได้ตายเพราะคำสาปผู้เฒ่ากล่าวเบาๆ แต่เพราะเขาเชื่อว่าการตายเพื่อศรัทธาคือการอยู่ต่อในรูปของอิฐและหิน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นกลางหมู่เจดีย์มันกลายเป็นเสียงที่แทนคำอธิษฐานใหม่ของเมือง คำสาปที่เคยเป็นความกลัวกำลังกลายเป็นบทเรียนของการให้อภัย เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เช่นของเจดีย์ทอดยาวบนพื้นดิน นักท่องเที่ยวบางคนถ่ายภาพไว้โดยไม่รู้ว่า ในเงานั้นมีรูปร่างของหญิงชราผมขาวซ่อนอยู่ในมุมมืด เธอยืนสงบนิ่งเหมือนเฝ้ามองเมืองที่เคยสาปไว้ ด้วยมือของตน แต่ครั้งนี้ใบหน้าเธอยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มเย้ย หากเป็นยิ้มของการปล่อยวาง แสงสุดท้ายกระทบยอดเจดีย์สีทอง เสียงระฆังดังรับกับสายลม เมืองพุกามในวันนี้ อาจไม่ใช่เมืองต้องสาปอีกต่อไป แต่เป็นเมืองที่สอนให้มนุษย์จำว่า ทุกอิฐทุกหินมีวิญญาณของผู้สร้าง และทุกคำสาปมีทางออกเมื่อหัวใจมนุษย์รู้จักเมตตา ลมเย็นพัดผ่าน แสงจันทร์ลูบหญ้าเจดีย์ให้สะท้อนเหมือนน้ำ ในความเงียบนั้น บางคนยังคงได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่าคำสาปสิ้นแล้ว เหลือแต่ศรัทธา